ขึ้นไปห้องจากุชชี่ปุ๊บได้ยินเสียงแบบ เสียงลมออกมาจากจากุชชี่ก็โอเคมีคนเปิดไว้
คุณแม่บ้านเหรอ
คุณแม่บ้าน
อ๋อมันก็จะถ้าไม่มีน้ำมันก็จะเป็นแบบ
มันก็จะเป็นลมๆแบบ
อย่างเงี้ย
อะไรอย่างนั้นนะใช่
เป็นเวลานานเท่าไหร่อ่ะ
1 เดือนครับ เลย
บ้านเพิ่งเสร็จเหรอ
โอ้บ้านเสร็จมา1 ปีแล้วครับ
เหรอ
ใช่ครับได้อยู่สัก
ปวกกินตรงไหนไปแล้วบ้างจ๊ะ
<laughs> ปวกกินพื้นเยอะปวกกินพื้นนี่กินเวลาไปเกือบ6
จริงปะเนี่ย
เดือนนะครับที่เข้าอยู่ไม่ได้
จริงปะเนี่ย
เพราะว่าต้องเคลียร์มันออกให้หมดแล้วก็ทำพื้นใหม่ทั้งหมด
คนอื่นเขามีแต่สร้างบ้านทับที่เนาะอันนี้ไปสร้างบ้านทับจอม
เออ จ้ะ
บ้านเนี่ยอันนี้ตั้งใจ การออกแบบหลายส่วนคือตั้งใจแบบทำมาเพื่อสังสรรค์ถูกปะ
นิดหน่อยครับ
อืม
คือมีพื้นที่สังสรรค์นิดหน่อยเพราะว่าในคือเหงาอยู่คนเดียวแล้วแบบเหงาอะไรเงี้ยก็จะชวนเพื่อนมาบ่อยๆถ้าเพื่อนว่างก็จะมาอะไรเงี้ยก็
อืม
จะมีสังสรรค์บ้างถ้ามี
เธอทำไปเท่าไหร่เธอทำไปเท่าไหร่อะยอดที่เธอทำห้องน้ำสวยนั้นอะ
ก็หลายแสนเหมือนกันใช่
อ่างจากุชชี่นี่แบบตั้งใจเลยปะ
ตั้งใจครับคือตั้งแต่ดีไซน์บ้านมาว่าอยากจะมีเพราะว่าชอบเป็นคนชอบแช่น้ำ
เออ
ก็เลยกะว่าโอเคเราจะทำขยายออกมาแล้วชั้น2เป็นจากุชชี่แล้วก็ข้างล่างเป็นห้องอัด
เออ
ใช่แล้วก็ตั้งแต่ใช้บ้านมา1 ปีเนี่ย
เออ
น่าจะใช้อ่างประมาณ2 ครั้ง
เฉลี่ยแล้ว
ใน
เป็น
ก็คือ
การแช่ตัว
แสนเหรอ
ครั้งละ500,000นะ
เอออาบน้ำครั้งละ
อะไรประมาณนั้นเพราะว่า
50,000
กว่ามันจะเปิดน้ำเต็มอ่ะ คือผมต้องไปเปิดน้ำแล้วผมต้องไปแบบโหผมต้องไปดูหนังเรื่องหนึ่งอ่ะกว่ามันจะเต็มอ่าง แล้วค่อยขึ้นไปอาบน้ำอ่ะ
จริง เพราะว่ามันออกมันเธอทำเป็นอ่างใหญ่แล้วก็เป็นนวดอย่างนั้นด้วยใช่ป่ะ
มันใหญ่มาก ใช่มีแบบบับเบิ้ลมีนั่นนู่นนี่คือเขาไปอยู่ได้ประมาณ4
เออ
คนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ออกอ่ะ
มีเดือนหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
แม่บ้านไปทำความสะอาด
อ่า
แล้วก็น้ำมันไม่ได้เปิดครับแต่ว่าเขาไปกดปุ่มไอ้ บับเบิ้ลมันนะ
บุ๋งบุ๋งเออเออ
แล้วเขาไม่รู้
เออ
แล้วผมก็งงว่าทำไมค่าไฟเดือนนี้มัน 3-4 หมื่นวะ
โอ
แบบ
้
แล้วไม่ได้ใช้อะไรเลยแล้วก็ไม่ได้อยู่บ้านแล้วก็แบบไปทัวร์ต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็มาค้นไปค้นมาขึ้นไปห้องจากุชชี่ปุ๊บได้ยินเสียงแบบ
เออ
เสียงลมออกมาจากจากุชชี่ก็โอเคมีคนเปิดไว้
คุณแม่บ้านเหรอ
คุณแม่บ้าน
อ๋อมันก็จะถ้าไม่มีน้ำมันก็จะเป็นแบบ
มันก็จะเป็นลมๆแบบอะไรอย่างนั้นนะใช่
อย่างเงี้ย เป็นเวลานานเท่าไหร่อ่ะ
1 เดือนครับ
ตาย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 ไฟทั้งนั้นแม่คุณ
ใช่ ก็งงว่าค่าไฟใครมาทำอะไรบ้านเรามิเตอร์ผิดเพี้ยนอะไรหรือเปล่า เอาการไฟฟ้ามาดูเอาอะไรมาเช็คไม่มีอะไรผิดเพี้ยน
เออ เออ
ไม่เป็นนี่ส่งใส่ข้างบ้านก่อนเลย
แอบมาต่อไฟเหรอ
แอบต่อไฟหรือเปล่า
เขามาพ่วงเหรอ
เออมาพ่วงไฟไปใช้หรือเปล่าเลยใช่ไหม
อ๋อ
เออ
สุดท้ายสรุปว่าแล้วแต่แม่บ้านก็คือไม่ได้กดทิ้งไว้นะไปดูวงจรปิดแม่บ้านก็ชวนผัวชวนอะไรกันมาแช่อะไรกันอ่ะ
ใช่ ชวนผมมาแช่เอาน้ำออกไปแล้วแต่ว่ามันไม่ได้แบบ
เออ ใช่ ลืมกดปิดใช
อ๋อลืมกดปิด
โกรธใช่เพ่ราะแกงงงเงอะไง
ใช่
โอ้โห
อันหนึ่ง
ทีนี้เนี่ยแม่บ้านอย่างนี้เลย ไอ้แก่ลงมาสิจ๊ะ
ใช่
ลงมาสิจ๊ะผ้าถุง
ผ้าถุงด้วยนะเป็นผ้าถุง
จริงตีโป่งไปเลยอ่ะ
ม้วนอย่างนี้นะ ลงมาสิจ๊ะ
<laughs>